แม่กำลังจะบอกหนูก็ได้ทำไมไม่เสร็จก็ไม่ได้อยากพูดแทนก็ไม่ได้อย่างที่หนูไปพูดแทนเมื่อกี้น่ะมันก็ไม่ได้อีกเพราะอะไรทำไมถึงไม่ได้แม่จะบอกความลับให้ค่ะ
ค่ะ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 
จ้ะ จ้ะเพราะว่า ต้องแทงเข้าบัญชีว่า ทำไงได้เราเคยพูดไปครั้งหนึ่งก็คงจะต้องพอเพราะฐานะเราเป็นน้องอย่างนี้ค่ะมันก็เลยกลายเป็นล่วงเกินเนี่ยค่ะแล้วทีนี้ก็เลยก็พูดไปด้วยเหตุผลก็จริงด้วยความถูกต้องก็จริงแต่ว่าแม่ก็บอกกำลังจะบอกเป็นความลับให้ไงคะ ก็แทงเข้าบัญชีวิบากของเขาทั้งคู่เอง ถ้าหนูแทงเข้าตรงนี้หนูพูดแล้วหนูก็ไม่ต้องพูดอีกเป็นวิบากคำว่าวิบากเขาเข้าใจไหมกรรมจะต้องเกิดกับ พี่สาวน้องพี่สาวพี่เขยอะไรอย่างเงี้ยนะกรรมที่จะเกิดกับเขาทั้งคู่อย่างนี้ก็แล้วกันนะ จ้า ต้องแทงเข้าบัญชีกรรมจ้าแล้วทีเราก็ยังมีเหมือนกันแต่เราเอาตัวรอดเราแข็ง ค่ะแต่น้องพี่สาวหนูเขาเป็นคนนิ่มๆเป็นคนที่อุเบกขาจนแม่ให้ฉายาว่าเนี่ยเขาเนี่ยนะเป็นพระอริยบุคคลได้ง่ายๆเลยพระโสดาได้ง่ายๆเลยเพราะเขาอุเบกขา เขาไม่เถียงใครเขาไม่ว่าใครเขาช่วยคนทั้งทุกคนเลย ช่วยทุกคนพี่น้องใครเป็นไรกูช่วยหมดเลยกูไม่เคยได้อยู่บ้านเลยกูไปตลอดตลอดตลอดใครก็ช่างที่กูช่วยได้กูช่วยเลยตอนกูแข็งแรงกูช่วยทุกอย่างด้วย ค่ะเพราะฉะนั้นแต่ว่าเวลานี้ทำไมไอ้นี่ไอ้ที่เขาทำดีขนาดนั้นทำไมไม่ส่งผลทำไมมาเจอเป็นแบบนี้ก็คนเราที่เป็นคู่กันอ่ะไม่ใช่คู่บุญบารมีล้วนๆนะคู่กรรมคู่เวรคู่สร้างคู่สมคู่ทุกข์คู่ยากคู่ขัดคู่แย้งคู่อดีตชาติที่ยังมีวิบากต่อกันแล้วก็คู่บารมีมันมีหลายคู่ไงเพราะฉะนั้นเขามาได้รับตอนผลสุดท้ายเราก็ต้องแทงเข้าบัญชีตรงนี้ เนี่ยนี่ก็เลยยกตัวอย่างให้ฟังว่าตัวโกรธมันแซมอยู่นะไม่ใช่ไม่แซมก็ไม่พอใจไงถ้าไม่พอใจมันก็โกรธอยู่แล้ว ก็หนูอยากเอาสมุดหนูอยากพูดทำไมล่ะว่าหนูก็ไม่ค่อยมีหนูก็เบาบางหนูก็ไม่มีนะไม่น่ามีก็นี่ไงไปไม่ใช่เรื่องของเราเป็นเรื่องของพี่น้องก็จริงแต่เราได้พูดไปแล้วเราก็พูดอีกไม่ได้เราไม่มีสิทธิ์ จ้ะต้องแล้วทำไมถึงยับยั้งได้ก็เมื่อกี้แม่บอกว่าวิบากกรรมของคนต้องได้รับไม่มีใครไม่ได้รับกรรม เราไปพูดแล้วเขาไม่ทำเขาไม่แก้ไขยังเป็นอยู่ หนูไปตามบอกทุกขั้นตอนแม้กระทั่งบัตรประชาชนแม้กระทั่งเรื่องเงินแม้กระทั่งการใช้จ่ายหนูตามบอกตลอดไงคะนั่นแหละค่ะนั่นแหละจิตหนูเป็นภาระแล้วค่ะจิตหนูลกแล้วค่ะไหนจะลกเรื่องของตัวเองลกเรื่องของ ที่ในครอบครัวไม่ต้องเป็นลกเผื่ออีกนึงแล้วอย่างนี้มาถามหาว่าแม่ทำไมจิตมันไม่ค่อยดักทางธรรมวะ อย่างนั้นนะ เนี่ย
แม่คะขอแม่ขอโทษขอโทษอ่ะแล้วอย่างเงี้ยถ้าเขาโทรมาถามแล้วเราจะให้เราพูดยังไงล่ะพี่ลีอ่ะเขาก็โทรมาหาบางทีอะไรเงี้ยบางครั้งอ่ะ อืม
เขาถามอะไรตอบได้ไหมถามมาสิ
อ๋อเขาก็พูดว่าเนี่ย เออ เนี่ยนาทีเงินพี่นึงน่ะเขาหายแล้วเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอบางทีอะไรแบบ
อ๋อ
มันมีบัตรประชาชนหายด้วยนะและพี่ลีเขาก็เลยเก็บบัตรประชาชนไว้นั่นแหละนั่นแหละไอ้นู่นหายไอ้นี่หายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โทรมาหานาทีนาทีบอกว่าพี่ลีมันไม่ได้หายไปไหนเลยนะพี่นึงเนี่ยเขาไม่ได้ไปไหนเขาอยู่บ้าน
อ่ะ เอาหนูเล่าแล้วแม่ขอเบรกเหมือนกันอันนี้แม่ก็ขอเบรกนะหนูเล่าแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นของน่ะ ค่ะค่ะค่ะนั่นแหละนั่นแหละ
จ้ะ อ่ะเพราะนั้นแม่ก็ขอเบรกเพราะหนูเล่าแล้ว จ้ะ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อยู่ดีค่ะว่าก็พี่หนึ่งพี่ลีก็ต้องพิจารณาเอานี่ค่ะเพราะว่า หนูมั่นใจว่าไม่หายก็แค่นั้นก็พอค่ะไม่ต้องไปมากกว่านั้นถ้าหนูถามแม่เองได้ว่าถ้าเขาโทรมาถามก็ต้องบอกไปตามนี้ค่ะบอกว่าพี่ลีมันหายก็ไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ
มันจะหายก็คือหายไม่มีอะไรไม่หายแม้แต่ตัวเรายังต้องหายในอนาคตหายจากโลกใบนี้ค่ะเพราะเครื่อง บัตรประชาชนบัตรอะไรพวกนี้ มันก็หาย ก็อะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ มันจะหายก็คือหายไหมมันจะหายก็คือหาย แล้วแม่กำลังจะบอกความลับอีกวันนี้ หายทั้งของหายทั้งบัตรหายทั้งทรัพย์ก็ต้องแทงเข้าบัญชีอย่างที่แม่พูดเมื่อกี้ มันเป็นวิบากที่จะต้องหาย นี่ค่ะ ตรงนี้เองแม่ถึงขอเบรกหนูไงคะ เพราะงั้นก็จะยาว เข้าใจไหมเนี่ย เพราะฉะนั้นแทงเข้าบัญชีตรงนี้อยู่ดีถ้าเขาโทรมาถาม
ค่ะ
ทำไงได้พี่ลีหายก็ต้องหายเพราะถือว่าพี่ลีก็ดูดีแล้วมันก็ยังหายนะใช่ไหมพี่ลีว่าพี่ลีดูเต็มที่แล้วใช่ไหมอย่างนี้ก็พอค่ะ จ้าเต็มที่แล้วพี่นึงเขาก็อย่างนั้นอย่างนั้นก็เมตตาเนาะเนี่ยก็หนูก็พูดเยอะไม่ได้มันเป็นบาปหนูเป็นน้อง อย่างนี้ไหม
ใช่ใช่
หนูอยู่ในฐานะน้องหนูพูดเยอะไม่ได้นะพี่ลีเต็มที่แล้วมันหายก็หายก็มันหายไปช่างหัวมันเถอะตัวคนสบายก็พอ หนูต้องพูดไปรูปนี้อ่ะแม่ถึงบอกหนูเป็นคนทวงหาธรรมแม่ก็ต้องบอกหนูแล้วกันเพราะงั้นหนู
ค่ะค่ะ
ถูกไหมบัดนี้หนูเอาจิตไปคล้อง
ถูก
ไปบริหารคนนั้นทีบริหารคนนี้ทีแบกหมดเลยอ่ะแบกเรื่องของคนนี้แบกเรื่องของคนนี้แบกเรื่องของคนนี้แล้วมาบอกว่าแม่ทำไมกำลังทำมันอ่อน <laughs> เข้าใจไหมทีนี้เดี๋ยวก็ไปแบกเรื่อง
เข้าใจค่ะ
หลานมั่งน้องไม่รู้ละหลานเหลนหลน ไม่รู้ละเรามีลูกมีหลานแล้วนี่เดี๋ยวก็ไปรับรู้เรื่องของมันเดี๋ยวก็ไปรับรู้ของ
ค่ะ
ลูกชายแล้วรับรู้เรื่องของตัวเองรับรู้เรื่องของเพื่อนร่วมบ้านรับรู้เรื่องเพียบไปหมดแล้วหนูคิดดูที่จิตดวงเดียวอ่ะแล้วเราจะมาให้มันมารับรู้ธรรมะยากแล้วทีนี้เพราะอะไรเพราะว่าสิ่งพวกนี้เยอะจัดนะ จ้า
ค่ะ
นี่ไงไม่งั้นก็ไม่หันหลังให้โลกหรอกค่ะท่านถึงว่าหันหลังให้โลกเพราะเหตุนี้แหละค่ะไม่รับรู้อะไรหมดเลยค่ะออกไปก็ออกไปจริงๆก็คิดดูซิออกไปแล้วพ่อแม่ก็ไม่ติดต่อมาจนกว่ากูจะบรรลุธรรมกูถึงจะติดต่อมาหาพ่อหาแม่ขนาดนั้นเลยนะคะ ถามว่าใจร้ายใจโหดงั้นทำไมได้ทำก็พระพุทธเจ้าสอนพระเจ้าออกไปพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยหันหลังมามองว่าบิดาเป็นยังไงพระนางพิมพาเป็นไงพระราหุลเป็นไงพระองค์ไม่เคยหันมาเลยนะ ไม่เคยหันนะมีแต่มุ่งหน้าหากิเลสอย่างเดียวมีแต่มุ่งหน้าหาธรรมตรัสรู้อย่างเดียวเดินหน้าอย่างเดียวนะไปเจออาจารย์สององค์ ธรรมาบัติ8เหาะเหินในอากาศได้แล้วยังไม่พอใจเลยท่านบอกมันยังไม่ใช่มันยังไม่พ้นทุกข์มันยังมีทุกข์อยู่ นี่แล้วเราเนี่ยแบกมาเพียบอย่างนี้เราจะมาหาถามว่าธรรมมันไม่มีเนื้อธรรมป่ะแม่เนื้อธรรมมันก็ไม่ค่อยมีน้ำหนักแล้วแม่ แม่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเข้าใจไหม
แม่ เข้าใจแม่เดี๋ยวขอโทษอีกนิดนึงนะแล้วถ้าเกิดว่าพี่ดีเขาโทรมาว่าเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเขาหาไม่เจอเลยสมมตินะคะแม่ เนี่ยบัตรประชาชนเขาหายไปแล้วอะไรเงี้ย ทีนี้นาทีบอกว่าอ๋อพี่ดีไม่เป็นไรหายก็คือหายเดี๋ยวนาทีจะพาพี่ดีเขาไปทำใหม่อย่างนี้ได้ไหมแม่
ก็เมื่อกี้หนูพูดแล้วเหมือนกันคำนี้หนูพูดแล้ว
ค่ะค่ะอย่างนี้ได้ไหมล่ะคะ
ก็ เอาก็ได้สิก็นี่ไงเขาเรียกหนูเรียกอุเบกขานี่ไงหนูเรียกนี่หนูเป็นอุเบกขาแล้วค่ะหายก็หายไม่เป็นไรหนูรับอาสาพาพี่เขาไปทำ หนูพูดแล้วค่ะไม่ใช่ไม่พูด ค่ะแม่ฟังมาแม่เวลาแม่ฟังแม่ฟังตลอดเลยนะบอกก่อนนะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นแม่จะไม่มีข้อมูลมาตอบลูกหลานว่าลูกหลานกำลังมีปัญหา จ้าเพราะนั้นแม่ก็เลยรู้ว่าปัญหามันเกิดจากอะไรก็หนูถามเองนี่ว่าทำไมน้ำหนักทางธรรมมันหายไปเลยแล้วแม่ก็แบกเพียบเลยเนี่ย เข้าใจไหมมันถ้าแบกเพียบขนาดนี้มันจะทางธรรมจะเข้าไม่ถึงเพราะอะไร จิตดวงเดียวอ่ะมันรับรู้ได้รับรู้หลายๆอย่างแล้วมันก็เลยเคลียร์ไม่จะรับแล้วยังเคลียร์ไม่ได้อีกด้วยอ่ะมันก็เลยคาราคาซัง จ้ะเพราะนั้นท่านก็จะให้ธรรมะเข้าสู่จิตใจเราเราต้องทำจิตวางพวก วางเรื่องของสมมติออกให้หมดเลยค่ะ จ้ะวางภาระให้หมดเลย จำไม่งั้นท่านจะบอกเลยว่าพระพุทธพระสงฆ์อ่ะ เชื่อไหมกับข้าวยังไม่ให้ยกตั้งไฟเลยอ่ะห้ามเอายกของตั้งไฟเป็นอันขาดก็แสดงว่าห้ามทำกับข้าว ห้ามยกของตั้งไฟเป็นอันขาด จ้ะเพราะอะไรเดี๋ยวสงฆ์ไปตั้งทำกับข้าวสิบัดนี้
ค่ะแม่
ที่แท้อะไรอีกอ่ะ
ขอโทษและมีที่ว่าดูในคลิปอะไรเนี่ยนะพระเนี่ย ก็ไปทำอาหารนะไปทำอาหารไป เลี้ยงอะไรอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ค่อยได้แล้ว อย่างนี้ได้เหรอก็ไม่ถูกนะ
อ่า อ่ะ เอาก็
แล้วที่ยังคิดอยู่เลยนะ
แล้วแม่ก็จะตอบแล้วไงบัดนี้
ค่ะค่ะที่แม่ตอบอ่ะใช่ไหม
ตอบว่าพระพุทธเจ้าเป็นพ่อใช่ไหมแต่ว่าพระสงฆ์เป็นลูกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ลูกมีหลายหลายยี่ห้อที่บัดนี้แค่นี้เขาพอใจไหมบัดนี้
อ๋อเข้าใจเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วค่ะค่ะค่ะ
ลูกไม่ใช่ว่ามึงจะเสมอกันหมดลูกกูเยอะจัดนะ พอมึงทำดีมึงก็ดีกูสอนมึงอย่างเงี้ยมึงไม่เอามึงก็กูทำไม่ได้เพราะว่าลูกมึงต่างคนต่างมามึงมีกรรมมาเกิดกับกูแล้วมึงก็มีกรรมของมึงมามึงไม่สามารถเอาคำสอนกูไปได้กูไม่ได้ว่ายังไง เนี่ยอันนี้แม่สมมติให้หนูฟังว่าถ้าเป็นลูกแบบเอาออกจากท่านเองอะนะแต่นี่ลูกของท่านคือภิกษุทั้งหลายทั้งปวงทั้งโลกคือลูกท่านหมดเลย
อ่า
จ้ะเพราะฉะนั้นภิกษุที่มาเป็นลูกท่านเนี่ย ท่านมาบวชท่านมาเป็นลูกแต่ท่านไม่บอกกิเลสมึงอย่ามากับกูนะกูจะไปเป็นลูกพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้พูดคำนี้กับกิเลสท่านนี่ ถูกไหมถึงกิเลสบอกมันไปมันก็ไม่ไปเพราะมันอยู่ที่ไหนอยู่ไหมรู้ไหมกิเลสมันอยู่ที่ไหนรู้ไหม
กิเลสอยู่ที่ไหนกิเลสก็อยู่ที่ใจถูกแล้วใช่ไหม
ก็นั่นนะสิเพราะว่าไม่ได้เอาใจถอดทิ้งนี่หว่า ก็ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
ว่าไม่ได้เอาใจถอดทิ้งที่ถึงต้องมาท่านถึงได้พอมาเป็นลูกท่านแล้วท่านให้ทำอะไรทำหมดเลยบัดนี้ทำหมดกิเลสก็อยู่ไม่ได้อะสิเพราะท่านให้มาทำเอากิเลสออกอะ ถูกไหม
ออกแหละและทีนี้นะนี่นะนาทีจะเล่านะคือเพื่อนนาทีนะเขาก็มาเล่าใช่ไหมเขาบอกว่าเนี่ย มีเพื่อนนะเขาทำอาหารนะไปเลี้ยงพระน่ะพระน่ะ
เนี่ย
พระที่พระสงฆ์นี่แหละ
เอาอย่างนี้ได้ไหมเอาอย่างนี้แม่พูดให้จบก่อนแล้วหนูค่อยพูดได้ไหม
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะโทษที
ตกลงให้หนูยอมรับก่อนว่าคำสงสัยเมื่อกี้แม่ตอบไปแล้วไงแล้วหนูไม่จำเป็นต้องเล่าก็ได้ทีนี้เรื่องของเรื่องนะคะจ้ะไม่จำเป็นต้องเล่าก็ได้เพราะว่าก็บอกแล้วให้เหตุผลไปแล้วเมื่อกี้ว่าลูกของพ่อมีลูกเยอะลูกก็ต่างคนต่างมีนิสัยไม่เหมือนกันก็ต้องทำไงได้ลูกบ้านเดียวกันลูกแท้ๆพ่อเดียวแม่เดียวพวกเราเนี่ยมันยังไม่เหมือนกันเลยอ่ะ ถูกไหมขนาดคนแค่
ค่ะ
ลูกเรา8 คนพ่อแม่มีลูก8 คน9 คนหรือมีแค่ 2-3 คนมันยังไม่เหมือนกันเลยอ่ะถูกไหมคะ แปลกไหมคะขนาดลูก
ค่ะ
ออกจากที่เดียวกันแล้วแค่น้อยคนที่สุดยังไม่เหมือนแต่ของท่านนะทั่วประเทศทั่วโลกอ่ะ ถ้าหนูเข้าใจแล้วหนูไม่ต้องไปเล่า
เข้าใจแล้ว
ไม่ต้องไปเล่ารายละเอียดที่ทั้งหมดทั้งปวงก็ได้มันจะกลายเป็นว่าเอาคนอื่นมาเล่าเขาจะว่าเราได้ค่ะ
จบแล้ว อ๋อค่ะค่ะนั้นนี่แม่พูด
เราพูดนี้เราจะไม่ต้องการว่าใครไม่ถึงเบรกหนูไง
ค่ะค่ะค่ะนี่แม่พูดอย่างนี้นาทีเข้าใจแจ่มแจ้งเข้าใจแล้วเพราะว่า แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เข้าใจแล้ว
โมทนาบุญเพราะนั้นหมองต้องเอาประโยชน์ให้มากที่สุดเพราะว่าเวลาแม่ก็มีไม่มาก
อ๋อ
แม่มีเวลาไม่มากแล้วที่เหลือเพราะว่า ร่างกายแม่ก็รู้อยู่ว่าเป็นอะไร ลูกหลานไม่ใช่ไม่รู้ถ้าท่านพยุงไว้ให้ขนาดนี้ก็เท่ากับว่าท่านให้แม่ทำงาน แม่ก็เลยว่าลูกหลานจะเอาประโยชน์ก็ ต้องให้เวลา อะไรอ่ะ ตัวเองอ่ะมีอะไรก็เก็บไว้ก่อนเอาแต่เอาข้อมูลที่ตัวเองอยากได้เท่านั้นอย่างนี้นะ <laughs> คือเราพูดแต่เรื่องของที่จำเป็น
ค่ะแม่ อ่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
จะที่เราจะเกิดประโยชน์เรียกต้องไปควานหาคนนั้นมาเล่าคนนี้มาเล่าก็ได้ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะแม่แล้ว
ไม่ใช่ว่าหนูไม่ดีนะหนูดีเพียงแต่อยากจะหามายืนยันแต่แม่ไว้ว่าไม่จำเป็น
ค่ะค่ะ แล้ว
โมทนาบุญค่ะแต่ว่าแม่ก็ไหนๆเพราะว่า เวลามันเป็น มัน อนาคต เราไม่ควรไปหวังแต่แม่ก็ขอย้ำหน่อยว่าที่พูดมาทั้งหมดเข้าใจแล้วใช่ไหมแค่นั้นละปัน
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะแม่
ก็เข้าใจว่า ต้องถ้าอยากมีกำลัง ทางธรรมยังไงเสียก็ต้องค่อยๆ สร้างฐานถูกไหมฐาน
ค่ะ
ให้แม่พูดคนเดียวไหมฐานเป็นไงไงไม่ต้องถามหนูถ้าถามหนูเดี๋ยวมันจะช้า <laughs> ต้องค่อยๆสร้างฐาน
ค่ะ
นะ ก็ศีลห้าข้อนะคะ นี่แหละค่ะฐานละค่ะ ตรวจดีให้ดีเอาให้เนียบเลยค่ะพระโสดาอยู่แค่เอื้อมเลยศีลห้าข้อนี่แหละค่ะนี่แหละค่ะศีลห้าข้อค่ะศีลห้าข้อค่ะงดให้ได้ค่ะแต่ท่านเรียกศีลแต่จริงๆเป็นข้องดเว้น เป็นข้องดเว้นที่ให้เราจะก้าวออกจากธรรมชาติให้มีน้ำหนักทางธรรมมีแน่ๆเลยค่ะถ้าศีลห้าข้อนี่บริสุทธิ์ ตรวจดูดีๆห้าข้อแค่นั้นเองค่ะแต่อีกสองอย่างนั้นไม่เป็นไรหรอกไอ้ที่บอกว่าสักกายทิฏฐิเนี่ย เป็นความเห็นถูกต้องวิจิกิจฉาคือไม่ลังเลสงสัยไม่เลยสงสัยว่าในโลกใบนี้อะไรที่เกิดแล้วจะไม่ดับไม่มีอะไรที่เกิดแล้วไม่แปรสภาพไม่มีอะไรเกิดแล้วต้องดับมันไม่สงสัยแล้วนี่เพราะมันก็เลยง่ายอันนี้อันแรกก็วิจิต สักกายทิฏฐิก็คือเชื่อแล้วลงใจแล้วสนิทใจแล้วว่าบาปมีจริงบุญมีจริงนรกมีจริงสวรรค์มีจริงพระสัทธรรมคำสอนทุกอย่างเป็นความจริงหมดทุกประการไม่มีอะไร ที่พระองค์ตรัสไว้แล้วจะไม่เป็นไปตามนั้นนี่เราก็
ค่ะ
แน่ใจแน่วแน่ในพระธรรมคำสอนแล้วไม่ลังเลไม่ลังเลไม่ลังเลอะไรเลยอันนี้เราผ่านง่ายๆไม่คงไม่ยากเพราะเราปฏิบัติมาขนาดนี้มันยากตรงศีลห้าข้อ และมันอยู่แค่เอื้อมนะ แม่ถึงบอกว่าในเมื่อลูกหลาน อยากจะให้จิตมีน้ำหนัก เอาอย่าเพิ่งข้ามไปไกลกว่านั้นอย่าเพิ่งไปว่าทางสมาธินั่งสมาธิเราจะต้องให้น้ำหนักให้ ปัญญาเกิดก็อย่าเพิ่งก็ได้ค่ะเอาพวกนี้ตรวจเสร็จแล้วก็ทำไป ตรวจตัวนี้เสร็จแล้วทำสมาธิสวดมนต์ไหว้พระถูกต้อง ถูกต้องแต่ไอ้พวกนี้องค์ประกอบต้องมีองค์ประกอบไม่มีทำให้ตายก็ไม่เกิดประโยชน์ค่ะ ทำสมาธิแก่กล้าเป็นตลอดชีวิตก็ไม่เป็นไรเอ้ยก็ไม่ได้อะไรเพราะอะไรเพราะว่า องค์ประกอบองค์หนุนไม่มี ค่ะองค์หนุนไม่พอไม่มีทางเลยค่ะโอ้ไม่เอาชนะกิเลสเอาชนะธรรมชาติเอาชนะ อวิชชาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะไม่ใช่ของหมูหมูเลยค่ะโอ้โหมันโคตรยากเลยค่ะโอ้มันขัดใจเนี่ยมันขัดสิ่งที่มันมากับจิตกับใจมาหลายภพหลายชาติมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติไม่ต้องนับเลย พวกเราเกิดแก่เจ็บตายไม่ต้องนับเลยค่ะว่าเราเกิดแค่ไหนแค่ไหนกี่ล้านกี่ล้านล้านล้านชาติไม่ต้องนับเลยตราบใดที่ยังเกิดอยู่ไม่ต้องนับเลยเราคิดดูว่าจะมาเอาชนะมันง่ายๆมันไม่ง่ายเลยค่ะ นี่เพราะฉะนั้นเราถึงว่ามาพบพระธรรมคำสอนแล้วก็ทำตาม ท่านทีละขั้นตอนอย่าโลภมากอย่าตะกะ อย่าใจร้อน จ้า อย่าโลภมากอย่าตะกะอย่าใจร้อนอย่ารวบรัดตัดตอนไม่มีทางหรอกรวบรัดตัดตอนไม่มีทางเลยจ้า คิดดูสิไม่เราบอกแล้วว่าฐานไม่แข็งแรงมันเฮ่ได้อะ ลมมาแรงๆธรรมชาติมาเต็มที่อ่ะพายุอ่ะ ถามที่ว่ามัน ขนาดตึกเขาสร้างมา แข็งแรงขนาดไหนมันยังพังได้อะธรรมชาติอะไฟมันยังเผาได้ไฟราคะอะไฟตัณหาไฟโทสะ ไฟโลภไฟโกรธไฟหลงอะไฟทิฏฐิมานะอัตตนนะมันยังเผาบ้านเผาเมืองได้แล้วเวลาอะไรไฟในตัวเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นเปลวไฟที่เป็นรูปร่างของความร้อนนะมันยิ่งกว่าไฟ ที่เป็นแม่พระเพลิงอีกนะบอกให้นะลูกหลานเอ้ย ไฟที่ไฟในใจไฟในจิตไฟที่มันมาด้วยธรรมชาติไฟของความต้องการเนี่ยบุ้ยไม่มีอะไรเหมือนมันเลยมันว่าถึงว่าทำยากก็ถึงค่อยๆดับถ้าดับแล้วดับแล้วดับได้เลยทำไมถึงได้เลยก็ใจมันดับไงใจมันวางไงใจมันปล่อยไงแล้วมันไปหาใครมันไปหาจิตพอไปหาจิตจิตมันก็ พอถึงจิตก็ขาดสะบั้นเลยขาดสะบั้นเลยอันไหนที่วางได้ วางได้อันไหนไปหาจิตเมื่อไหร่ขาดชนิดที่ไม่มีทางเอาคืนมาได้เลยเพราะนั้นถึงว่าปฏิบัติให้เข้าไปหาจิต ปฏิบัติให้จิตให้ใจเข้าใจแล้วจะเข้าไปหาจิตเพราะว่าจิตเป็นธาตุรู้อยู่แล้วจิตเป็นตัวรู้อยู่แล้วจิตเป็นสังขารตัวคิดตัวปรุงอยู่แล้วจิตเป็นอวิชชาอยู่แล้วจิตจะได้เป็นวิชาวิชาวิชาเพราะนั้นจะพ้นทุกข์จะออกจากโลกใบนี้ได้ก็จิตกับใจ ท่านถือว่าจิตกับใจแต่ต้องใจเข้าใจมันก็จะมาเขามันก็ถึงจะไหลมาฝากไว้ที่จิต เพราะนั้นการปฏิบัติของเราทำให้ใจเข้าใจก็แล้วกันทำให้ใจวางให้ได้แล้วกันแล้วมันจะไหลมาหาเองโดยที่ไม่มีอะไรกั้นเลยมันจะไหลมาเองเลยโดยที่ไม่มีอะไรมาสกัดมันได้เพราะว่าธรรมชาติพระพุทธเจ้าค้นเจอ ท่านมาสอนใจและเข้าใจแล้วไม่ต้องกลัวมันจะเข้าไปหาจิตพอเข้าไปหาจิตนี่ขาดเลย แล้วสอนจนใจเข้าใจครบทุกอย่างไปหาจิตหมดเกลี้ยงทีนี้เป็นธรรมทั้งแท่ง จิตนี่แหละท่านเรียกว่าจิตวิเศษสุดๆเกินจิตไปไม่มีเพราะนั้นเดี๋ยวนี้ก็จิตก็วิเศษสุดๆเกินจิตไปไม่มีแต่ไปทางที่สมมุติ เป็นไปทางที่เกิดขึ้นนั่นไปเป็นทางที่อนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นสิ่งที่เกิดดับเกิดดับยังเป็นสิ่งที่ต้องทุกข์ต้องวัฏวนวัฏทุกข์วัฏสงสาร ตอนนี้จิตรู้แค่นั้นถ้าเชื่อใจจิตถ้าเอาตามจิตจะเป็นแบบนั้นต้องไปจัดการที่ใจก่อน เพราะนั้นถึงต้องไปบำรุงใจไปทำให้ใจเข้าใจ
ค่ะแม่อีกนิดนึงอีกนิดนึงแม่ถือว่าเวลาเข้าพรรษาอย่างเงี้ยแล้วทีอ่ะจะต้องไปสมมติว่าถ้าเราปฏิบัติที่บ้านอะไรอย่างนี้ได้ไหมไม่ต้องไปวัดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะต้องไปวัดก่อนแล้วค่อยมาปฏิบัติที่บ้านหรือยังไงแม่
ดีแล้วที่ถาม ดีมากจ้ะ พระพุทธเจ้าบอกใช่ไหมอากาลิโกเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล ค่ะไม่จำกัดนี่คืออากาลิโกไม่จำกัด การเวลาแล้วไม่จำกัดสถานที่อากาลิโกไหมเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาลเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวเลยค่ะไม่เกี่ยวค่ะอยู่ที่ไหนก็พระพุทธเจ้าแผ่ไปหมดแล้ว
ค่ะที่ ค่ะค่ะ จำกัดการ
พระบารมีพระจิตคุมครอบโลกแล้วปฏิบัติปุ๊บท่านรู้ปุ๊บเลยท่านจะมาสอนเองถ้าท่านไม่ว่างท่านก็ให้ลูกศิษย์มาก็พระอรหันต์ที่เป็นลูกศิษย์ท่านก็ลงมาหาเราเองแหละ เฮ้ย บอกก่อนนะลูกหลาน
นี้เราก็อาราธนาศีลแปดเองอะไรเองที่บ้านได้เลย
จ้ะศีลแปดก็เราก็ ไม่จำเป็นต้องท่องด้วยนี่เราก็เขาเรียกว่าสัทธาวิรัติ จ้าเราก็บอกว่าเราขอรับอุโบสถศีลวันหนึ่งคืนหนึ่งจ้าแล้วก็ อยู่ในองค์ศีลแปดข้อ วันหนึ่งคืนหนึ่งเราตั้งใจของเราแล้วก็ทำข้อวัดตามนั้นเลยโดยที่เราไม่ต้องมาปานาติปาตาอธินาทนาไม่ต้องเลยค่ะเพราะ
ค่ะ
ไม่ต้องค่ะกาเมสุสาอภามัชไม่ต้องเลยค่ะวิการละโภชนาไม่ต้องทั้งนั้นเลยค่ะ นัตตชีตวาทิตาไม่ต้องทั้งนั้นเลยค่ะนี่อะไรอีกอ่ะ
แม่ และอย่างนี้ เวลาเราทำบุญแบบวันพระหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราถือศีลเราอยากจะทำบุญอย่างเงี้ยเราก็สามารถโอนเงินได้ใช่ไหมที่สุดเคยถามแม่ไปแล้วแหละมันก็เปรียบเสมือนว่าเราแบบได้ไปทำที่วัดอะไรอย่างเงี้ยเราอธิษฐานเองได้ไหมแม่
อ๋อเรื่องการทำบุญให้พระศาสนาเมื่อกี้แม่ก็พูดก่อนนั้นแล้วเนี่ยว่า เจตนาที่จะทำบุญพระศาสนาเนี่ย ให้พิจารณาก่อนไงคะพิจารณาก่อนว่าสิ่งนั้น เราควรทำไหมเขาถึงบอกว่าใช้ปัญญาไงไม่ใช่เราทำตามพวดเลยนะแต่ถามว่าโอนเงินไปได้ไหม ก็ได้เพราะว่าสมัยนี้ก็ ยุคนี้เขาอะไรก็ผ่านโลกโซเชียลหมดแล้วนี่ ยุคนี้ธรรมะต้องผ่านโลกอินเทอร์เน็ตแล้วอะผ่านโลก
ไม่
สื่อสารแล้วอะ
คือแม่ คือเจตนาเราอยากใส่บาตรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้ใส่อย่างเงี้ยถ้าเราโอนไปแล้ว
อ๋อเอา แม่เคยบอกแล้วไงว่าให้ทำบุญ มูลนิธิ
อ๋อมูลนิธิทำอยู่แล้วค่ะ
ที่ ทำอยู่แล้วนั่นก็ใส่บาตรแล้วค่ะเพราะว่ามูลนิธิเนี่ยเขาเลี้ยงพระทุกวัน
อ๋อ
ค่ะเขาเลี้ยงพระทุกวันพระไม่เคยขาดจากมูลนิธิโดยเฉพาะมูลนิธิหลวงปู่มั่น
ค่ะ
เพราะว่าหลวงปู่มั่นนี่แทบจะเป็นองค์แทนพระพุทธเจ้าในยุคปัจจุบันนี้เพราะว่าทุกพระทุกพระองค์ทุกวันนี้ก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นทั้งนั้นเพราะนั้นมูลนิธิหลวงปู่มั่นถ้าหนูจะไปห่วงหุงข้าวต้มแกงหนูก็โอนทรัพย์ไปเป็นอธิษฐานเป็นอาหาร นะก็ได้ใส่บาตรทุกวันแล้วไม่ต้องห่วง30 วันโอนใหม่30 วันโอนใหม่แล้วก็ทำไงจิตก็ไม่ต้องรกอ่ะ จิตไม่ต้องมานั่งรกหุงข้าวต้มแกงไม่ต้องไปซื้อนู่นซื้อนี่ไม่ต้องมาเอาจิตมาใช้ จิตมันต้องทำงานอีกนั่นน่ะถ้าเรากับข้าวกับปลา
จริงจริง
จิตมันต้องมาทำนั้นมาทอดปลามาตำน้ำพริกมาจัดไอ้นั่นข้าวมาหุงข้าวมาจัดปิ่นโตมาจัดความเรียบร้อยมันต้องปานีตอ่ะของมาถวายพระ
จริงจริง อุ้ยจริง
นั่นใครทำอ่ะจิตทำทั้งนั้นเลยนะ
อุ้ยถูกต้องแม่อุ้ยสุดยอดเลย เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยสมัยก่อนที่นาทีแบบว่าที่กินเจอะไรเงี้ยแล้วแม่พอแม่พูดบอกไม่ต้องไปกินเจแล้วมันจิตมันมีภาระโอ้พอนาทีปล่อยตรงนั้นนาทีก็โล่งไปปอดแล้วนะพอแม่มาพูดตรงนี้โล่งแล้วทีนี้สบาย
นั่นแหละคือคำตอบเพราะนี้เราต้องใช้ไม่งั้นท่านจะบอกเราทำไมว่าทำบุญให้ใช้ปัญญาอันนี้แหละที่เอามาพิจารณา เอาอันนี้เราพิจารณานี่ไงงานวัดท่านพ่อแม่ก็ไปทำบุญค่าอาหารแน่ ทำบุญอาหารสงฆ์จะอธิษฐานเป็นอาหารสงฆ์เข้าโรงครัวเขาทำมาเมื่อไหร่เราก็ถวายพระเมื่อนั้นเราไม่ต้องไป เราเอาจิตถอยจิตมาเรา จัดให้จิตว่างงานไงไม่งั้นจิตทำทุกอย่างเลยก็เลยนี้แล้วยุ่งจะตายกว่าจะได้ไปวัดของกินไม่ใช่ว่าปั๊บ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 เฮ้ยของกินยุ่งเกินของกินไปไม่มีเลยกว่ามันจะเป็นกับข้าวขึ้นมาหนึ่งอย่างจิตทำแหลกลานเลยจิตวุ่นวายแหลกลานเลยทีนี้โอ้เราใช้ปัญญาบอกโอ้ในเมื่อเผอิญมันมีการว่าร่วมบุญ ที่โรงครัวโรงทานเขามีอาหารจัดถวายพระก็ร่วมบุญแค่นั้นเองจะร่วมบุญกี่บาทก็ได้ไม่ได้เป็นไรเป็นเดือนเดือน30 วัน3 ที 30 วันจัดทีไม่เอาแบบนั้นนี่นะ ค่ะเพราะฉะนั้นลูกหลานก็เคยบอกลูกหลานลูกหลานก็ทำอยู่แล้วไม่ใช่ไม่ทำ นะก็ทำอยู่แล้วก็อธิษฐานสิเป็นอาหารก็ให้พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ไปคอยรับเอาจากผมบารมีหลวงปู่หลวงปู่ท่านรู้ ว่าเราทำไปเราอธิษฐานถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายสิตระกูลนั่นตระกูลนี้ก็ว่าไปสิทุกวันนี้แม่ก็ให้ตระกูลแทนบุญแล้วนะจะบอกให้ ตั้งแต่หนูให้ทุเรียนมาตั้งแต่หนูยัดเยียดไม่รู้ว่าทำบุญแบบห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟังทุกวันนี้แม่ก็ไม่เคยลืมแทนบุญเลย หนูก็แม่อธิษฐานถึงแทนบุญตลอดเลยตั้งแต่วันนั้นยันวันนี้
โอ้
จ้ะ
สุดยอดเนี่ยโอ้จริงๆนะนี่คุยกับแม่แล้วโล่งไปได้เยอะเลยเนี่ยวันนั้นมันจิตเป็นกังวลจริงๆนะแม่นะว่าเดี๋ยวจะไปใส่บาตรพรุ่งนี้โอ้ยมันมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ยแล้วโอ้โหมันต้องปานี่โอ้ทุกอย่างที่แม่พูดมานี่เป๊ะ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 ทุกอย่างเลยมันจริงๆแม่
จ้ะ
มันเพิ่มภาระให้จิตนะอืม
งานเห็นไหมล่ะเพราะคนปฏิบัติมันเลยรู้ถ้าคนไม่ปฏิบัติก็ไม่รู้อีกนะเนี่ยฟังก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีแหละ พอดีมันคนปฏิบัติมันเลยรู้อ่ะเพราะว่าร่างกายมันทำตามจิตอ่ะจิตอยู่ในนี้อ่ะถ้าจิตไม่สั่งมันไม่เคลื่อนไหวอยู่แล้ว ถูกไหม มันจิตเป็นธาตุรู้อ่ะเป็นประสาทรับรู้อ่ะทานโทษนะหิวมันก็เป็นคนบอก
ค่ะ
ง่วงมันก็เป็นคนบอกโกรธมันก็เป็นคนบอก อ่ะไม่พอใจมันก็เป็นคนบอกปวดทานโทษแล้วปวดตรงขี้ตรงเยี่ยวมันก็เป็นคนบอกอ่ะมันเป็นประสาทรับรู้อ่ะปวดหัวปวดตัวร้อนมันก็เป็นรับรู้ทั้งหมดอ่ะเผ็ดไม่เผ็ดร้อนไม่ร้อนหนาวไม่หนาวเปรี้ยวไม่เปรี้ยวขมขมไม่ขมเค็มไม่เค็มมันบอกทั้งนั้นเลยมันเป็นประสาทรับรู้อ่ะใครมาเอามีดปาดใครเอามีดมาเฉือนใครเอามีดมาแทงมันก็เป็นคนบอกทั้งนั้นเลยนะ ปาดปั๊บมันก็รู้แล้วมีดบาดมือกู เข็มแทงปุ๊บเอาเข็มแทงกูเนี่ยมันเป็นคนบอกทั้งนั้นเลยนะมันเป็นตัวรับรู้อ่ะมันเป็นตัวประสาทรับรู้อ่ะมันเพราะนั้นมันก็ต้องเป็นมันอยู่ในมันบริหารร่างกายเราอ่ะมันครองร่างกายเราไอ้จิตตัวเนี้ย
ค่ะ
ไอ้สังขารจิตมันครองร่างกายประสาททุกส่วนมันกระจายไปหมดเลยอ่ะ
ค่ะ
มันกระจายไปหมดเลยเพราะมันจะเรียกว่าตัวรับรู้เหรอ
ค่ะ ค่ะ
ประสาทมันเป็นตัวรับรู้อะจิตตัวรับรู้